นางเฮยนางฟังโตเมโตตุนมงหน่อยเดจามังเกมเพอเพยเดไว้ย่อยโกนูเนอเดหอมสัง เมตัวเองนางหน่อยสักเคกินแมงโตเดเลยเลี้ยงขึ้นมาจับกิ่งง้อยเดหงเขา ก้นเดโยฝ่าเฮินนี่ก็สังจริงมาได้ซ้ำนี่นอ นางเฮยนางเมโตเดคำห้องเดไปพาเดกินหมากปีดีขอปากตานเยิ้มน้องอย่าเอานักกำใจก็ดีกา ยอดเดสายใจพยาตื้อโตจ้าเชโตเนอ นางเอ้ยนางไผเลมาอายใจหน่อยเลมาเอวขับโซนในเลเนอเลวเลนี่ใจก็ดีว่ากับดอกสิวปอนดอกเลมอนกี เตอาซีเกวใจหน่อยอันปินโปปิตา กับเดตึงมาดาเกวเกจูโตอีจังแน่นอ นางเอ้ยนางวันนี้ได้ก็ลุกไปเอามาอยู่ในเฮินเดนอ คือได้หักหุ้มหน่อยเดวุตีเลเลอลูกย้อนเดเปื้อไหลลูกไปก็ไหลเค้กตึงพันเดียวปีเอ้ย นางเอ้ยนางยามมือใดล้านมาก็หิมเอาเดถึงตกย้อนเดเปื้อสองลูกสู่กันเดียวโปเมเปิ้นเบามากลูกหักเดียวโปเมเกี่ยวเบาปึ้งเดียวปีเอ้ย นางเอ้ยนางย้อนเปื้อดุกปึ้งเดียวสุติเกี่ยววงสาขึ้นเว้าปอย ยามเดมือกินเค้กเกี่ยวลูกน้อยโกเว้าหันหน้าเดโปเมปิตา ยังว่าหันนอมาลาเลนอ มีกาโปเอานางเดกะตึงเมไป ย้อนเปื้อคนโลกเกี่ยวลูกน้อยจึงดีมาห่างเค้กเฮินเอาเด้อพี่เอ้ย นางเฮยนางน้องเมียหูว่าดุกเดไปให้เก็บมา หูว่าดานเดอยู่หน้าเดเก็บไหล หูว่าดุกบ้านไตจอมไตมาเคยว่าหูนอ นางเฮยนางโฮวาดุกหน้าเนื้อนี่มาคาจอมได้ปิ้นไป เหมือนว่าใจลูกออกใส่ในเนื้อได้ปอเกี่ยวนางน้อยลดยินสีหายบ่อยแลนอ นางเฮยนางโฮวาตินได้เสพเด็กปันว่า โฮว่าแม่นี่คาได้เสพน้ำปันเจนปอนี่คาเสพสินไม่ดินปันโต เสบ่มีโปเอานางได้กับตึงเมไป ลาโลกไม่คืนดีเหตุหือเอาเลี้ยวปีเอ้ย นางเฮยนางเดี๋ยวนี้ใจก็มาขอกับเท้าเสียงเกี่ยวเต็มตาใจอาชี กับและถึงเกี่ยวอีจังหน่อยอันปินเมมาลา คือเลยหักษาหน่อยเลยพ่อเมเลยเหมือนหนอเลี้ยวปีเอ้ย นางเฮยนางกันบ่พอดินนี่ขอพอต้องฟ้า เบาพอหนาคุณจ้าหือไหลพอล้านเฮา แลเนอ นางมาดุกเดพิษเหมือนเจนก้อยขอเล่นหมื่นว่าเซโลเนอ นางเฮยนางกันว่าดุกตั้งสองในพิษเดอโฮเลตาขอข้ามาโตดถือตั้งก็เตนี่เลมือหน้าหือไหลสืบเส้นใจ โตเนอ นางเฮยนางกันว่าเปิ้นเดดีตันกำหักแก้วใจสีน้อยอย่าไปหักกำเป้งโตเนอกันว่าเปิ้นเดดีแลปินเสียงใจควายยุงตื้อเลปินแก้วเดเนอ นางเฮยนางอันว่าเก่งติดแก้วงามโดนไอ้สีน้อยอย่าว่ามักตานยินตอเนออันใดปินเดของมีนเฮาอย่าว่าหอมกาเจนเดกู กันนันดีลูเดบันนาเบาดี นี่เอ้ยอย่าไปเปียงปินไม่ที่ดีเขาก็เมื่อใจเดติดโตเซโลเนอ นางเฮยนางยาเดเสนำเดบงุนเดวูออกกลางเฮินโตเนอเบาใจว่าโวเจินอายก็สบได้นับเก่า เลี้ยวนี่เฮาป่านน้ำดีไหลคักใจเมืองเฮาได้เตียวเมืองควายเอาใจยังบานเฮาโกตันกันแล้วพ่อแม่แก้วหือคักมานใจกำโตเนอ นางเฮยนางกำเดโบราณเปิ้งเก่ามาว่าไว้ คนเฒ่าสืบกันมานี่เอ้ยกันได้ใครหือหน้าดีนี่จักได้ก็คุณเมืองดังห้องลองได้ตัวลองหือคักมันใจหาเลเนอว่าปันใดก็เปือหลุยได้กำเบนได้ดูก่อนเดี๋ยวพี่เอ้ย นางเอ้ยนางย้อนเดเปอปูมอนเท่าเดาไว้เนสอนสืบกันมาเลเนอลูกสู่เดียวนี่พ่อแม่กุนหักลูกมากเดียวนี่เกี่ยวก็พ่อแม่คนจ้ากำเนเวนนักเดอหินเนพา นี่ไผก็บ่โดนจังหามมาเดเนอ นางเฮยนางกันเนว่าโปเบาสู่จากปินโปเดพี่บาปเนเดเบาสู่จากปินเมบาปนา เพียนเดดินนักปันว่าจังมาจาโหจาโคคุณทาววานา เลี้ยวนี่เหงาลอกไม่ไหลเป็นกูกันไป น้องหักอายก้อยต่อเติมใจบอนต่อเนื้อ